สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะก็ก่อนอื่นนะให้ชมหน้าพระคร่าวๆนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะทั้งยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ย 0954678770 นะคะใช้เบอร์เดียวกันนะคะก็พระวันนี้มีทั้งหมด4แถวนะคะขออนุญาตพระรายการไหนที่เป็นพระเหมือนกันหนูจะใช้คำว่ารายการที่1หรือองค์ที่1นะ หลวงพ่อเงินนะคะมาที่รายการแรกพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะคะองค์ที่1แล้วกันนะคะใช้คำว่าองค์ที่1นะ เนื่องจากว่ามี3องค์นะแต่คนละพิมพ์นะคะ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะคะนี่เราก็จะเห็นรอยประกบด้านข้างนะคะจีวรนะมีสนิมแดงนะคะขึ้นเต็มทั่วองค์เลยนะคะพี่นะ นี่นะคะ ด้านล่างเราก็จะเห็นรอยก้านช่อนะคะแบบนี้นะสวยงามชัดเจนนะคะ องค์ที่1นะคะใครสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะพี่นะ บริษัทบางบริษัทอาจจะปิดแล้วนะคะบางท่านเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเข้าสู่7วันอันตรายแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนนะคะอยู่บริษัทหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นพวกบริษัทญี่ปุ่นนี่ปิดไวนะปิดก่อนเขาเลย รายการถัดมานะคะเป็น ขี้ตาสี่ชายเช่นเดียวกันนะคะรายการนี้เป็นองค์ที่2นะคะพี่นะ นี่ด้านข้างก็จะมีรอยประกบนะคะชัดเจน รายการนี้เป็นองค์ที่2นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่3นะคะพิมพ์นี้เป็นห้วยเขนนะคะพิมพ์ที่3นะ ราคาเบาๆนะคะพี่นะ นี่ ขีดกันนะคะซอกนะคะ เต็มซอกองค์พระเลยนะคะ นี่นะคราบเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพิมพ์ห้วยเขนนะคะ โอ้ขีดกันขึ้นเต็มองค์เลยสวยงามนะคะรายการนี้พระเก่ามากนะคะสวยงามมากด้วย พิมพ์นะ นี่ด้านล่างนะคะก็จะเป็นรอยตะไบแล้วก็รอยก้านช่อนะคะองค์ที่3นะถัดมานะคะ สักครู่นะคะเดี๋ยวขอประทานอภัยนะถัดมา ก็จะเป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อทับนะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เลี่ยมกรอบเงินนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะ นี่ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะพัดยศหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะคะนี่หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ รายการนี้นะคะเป็นห่วงเชื่อมนะคะ พระผ่านการใช้งานนะสึกหรอเล็กน้อยนะคะพี่นะเรามาดูด้านข้างกันนะคะด้านข้างก็จะเป็น ขอบกระบอกนะคะขอบกระบอกนะ นี่ ห่วงเชื่อมนะคะส่วนพิมพ์ด้านหลังนะคะก็ ยานอักขระนะคะเรายังมองเห็นนะ พระผ่านการใช้งานนะคะอย่างที่บอกนะคะมีสึกหรอบ้างนะคะแต่ยังคงความงดงามของเหรียญนะคะยันเนี่ยเรายังเห็นชัดเจนนะคะ รวมทั้งด้านหน้าก็ด้วยนะคะ ยังเห็นอยู่ชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะวันนี้นะพระสมเด็จมีทั้งหมดประมาณ 5-6 องค์นะคะก็ แถวที่1เนี่ยมีทั้งหมด5องค์เดี๋ยวหนูขออนุญาต เขียนว่าพูดว่า รายการที่1นะคะ นี่อันนี้เกตนะคะเกตทะลุซุ้มนะ เนื้อหามวลสารนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะพี่นะสำหรับรายการ1นะ น้องยุ้ยขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ นี่ หน้าพระสวยงามนะคะ โอ้โห เนื้อด้านข้างเนี่ยนะพี่นะหนุบหนับเลยนะ นี่สวยจริงนะคะบอกเลยว่าพระสมเด็จเนี่ยคัดมาแต่สวยๆนะคะพี่นะนี่ เม็ดแร่นะคะมวลสารนะแล้วก็ ขึ้นเป็นดอกขาวนะคะดอกขาวฟ้าๆนะฟ้าสีขาวนะเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับองค์ที่1องค์ที่2นะคะพี่นะดูที่ชอบดูที่ใช่นะเพราะสวยทุกองค์นะคะแจ้งตรงนี้เลยนะคะสวยทุกองค์นะ นี่มวลสารแน่นๆทุกองค์นะคะเลือกคัดสวยมาแล้วนะคะพี่นะคัดแล้วนะคะ นี่ รายการที่2นะคะ ถัดมาเป็นรายการที่3นะคะพี่นะ3 4และ5เลี่ยมกรอบนะคะ นี่รายการที่3นะคะ โอ้โห สวยงาม ถัดมานะคะเป็นรายการที่4นะคะพี่วีนะรายการที่4นะคะ โอ้โห เนื้อหามวลสารนะคะสำหรับรายการที่4นะคะ ด้านหลังแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ ซื้อไปส่องนะคะพี่นะบูชาไปส่องนะ แล้วนั่งชมแบบโอ้โหหนูบอกเลยว่าผิว โอ้โหไม่ธรรมดานะคะแตกลายงานสวยมากนะคะสำหรับรายการองค์ที่4นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่5นะคะพี่นะอันนี้เกตนะทะลุซุ้มเลยรายการที่5นะคะ มวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ นี่สวยงามนะคะ รายการที่5ถัดมานะคะเป็นพระหน้าปกนะคะ หลวงปู่ใจนะคะหน้าปกหลวงปู่ใจเนื้อเมฆพัดนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อจาดนะคะรุ่นแรกนะรุ่นจอเจริญลาภนะคะเหรียญหลวงพ่อจาดนะ นี่ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นขอบกระบอกนะคะขอบกระบอก แล้วก็ห่วงนะคะก็ ห่วงเชื่อมนะคะรุ่นจอเจริญราษฎร์นะคะนี่หน้าพระสวยๆคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่มีพระปิดตานะคะอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะหน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อโอ้โหสุดจัดนะคะบอกเลยรายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะนี่ หน้าพระสวยๆนะแล้วก็มีเส้นเสี้ยนนะคะวิ่งเต็มเลยนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เส้นเสี้ยนนะวิ่งเต็มไปหมดเลยนะคะพี่นะด้านข้างนะก็จะเป็นรอยขอบตัดนะคะอย่างชัดเจนนะคะรอยขอบตัด ห่วงนะคะก็จะเป็นห่วงอย่างที่หนูบอกนะคะห่วง มีคราบปิ้นนะคะตรงห่วงนะละคราบเจาะมาจากด้านหน้านะก็จะมีคราบปิ้นรวมทั้งสันซ้ายขวาด้วยนะคะก็จะมีคราบปิ้นขึ้นมานะ ยันอักขระนะคะสวยงามชัดเจนนะคะดูง่ายมากนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษนะคะเหรียญปี117นะคะปี17นะโอ้ปีค่อนข้างลึกเลยทีเดียว ถัดมานะคะเป็นพระนะคะ เหรียญหนุมานแบกแท่นนะคะหลวงปู่ศุขนะคะหนุมานแบกแท่นนะ โอ้โหพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะคะส่วนใหญ่ก็จะเจอพิมพ์ประภามงคลรัศมีนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะเนื้อชินนะคะรายการนี้ชินราชใบเสมาเนื้อชินเงินนะคะ หน้าพระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะโอ้โห พระโบราณนะคะพระพวกนี้นะพระเนื้อชินพวกนี้นะคะ มีอายุหลายร้อยปีนะคะพี่นะ พระเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ ปิดตานะคะพระปิดตานะ นี่ ไม่หนูใส่ปิดตาไม่ทราบที่แล้วกันนะคะกรอบไม่ใช่ทองไม่ใช่เงินนะคะ เป็นไมคอนนะคะเป็นไมคอนนะ นี่ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเป็นอย่างดีนะคะ ยกซุ้มมาด้วยนะคะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะคะ บอกเลยว่าหลวงพ่อกันรายการนี้สวยมากนะคะ หน้าพระนะ คมชัดลึกนะคะพี่นะ นี่ตัวหนังสือนะคะ ยันอักขระนะคะ ชัดเจนนะ ยันอักขระชัดเจนมากนะคะ ด้านข้างนะรอยขอบตัดนะคะ เห็นได้ เต็มนะคะ เต็มเหรียญทั่วองค์เลยนะคะ ทั่วองค์นะ นี่ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ ด้านหน้านะก็จะเป็น รอยคาบปิ้นที่เจาะมานะคะ อย่างที่น้องบอก รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ เนื้อชินนะไม่ใช่เนื้อชินนะหนูเห็นเงินก็จะเป็นเนื้อชินเงินละ พระสมเด็จนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะ แล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกอีกหนึ่งชั้นนะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะ ใครสนใจทักนะคะ พี่นะสนใจทักนะเลี่ยมกรอบนะคะ ด้านหลังก็มีกรอบเงินนะคะ เนื้อนะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หนูไม่ทราบที่นะ แต่ข้างบริเวณองค์พระเนี่ยเป็นพระอันนี้สูงประมาณ4นิ้วนะคะพี่นะ4นิ้ว ตรงข้างบนนะคะ ตรงพวกฉัตรแล้วก็ข้างบนเป็นนาคนะคะ ข้างล่างก็เป็นนาคนะ ตรงฐานนะ โอ้โห ฐานมีพระด้วยนะคะ มีพระอยู่ครึ่งองค์นะ นี่เป็นพระกิ่งนะคะ อย่างที่น้องบอกว่าไม่ทราบเลย เนื้อทองกับนาคนะคะ ทองกับนาคนะ พระมาสวยนะคะ บอกเลยว่าสวยนะ ดูแปลกดีนะคะ สูง4นิ้วนะคะ พี่นะความสูงนะ ความกว้างนะคะ ประมาณ1นิ้วนะคะ ตัวองค์พระนะคะ1นิ้ว1นิ้วครึ่งนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะหลวง เดี๋ยวนะคะ น่าจะเป็น เหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ พี่นะ นะพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ เราจะได้เห็นพระอย่างชัดเจนนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะด้านหลังเห็นรอยจานนะคะชัดเจนเลยนะคะ หลวงปู่สุขหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะ นี่นะพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่จีนแข้งหมอนนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะรายการนี้นะนี่ หนูให้ดูหน้าพระก่อนอีกหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้หมุนข้างไปแล้วนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะ คู่นะคะเนื่องจากว่าตื่นตั้งแต่เช้าแล้วนะ เมื่อเช้าตื่นมาตี 4นะคะพี่นะขณะที่หนูนั่งไลฟ์นี่ประมาณ6 โมงกว่านะต้องทำการบ้านนะ กว่าจะขึ้นไลฟ์เราต้องทำการบ้านนะคะ อันนี้หลวง ปู่สุขนะคะ วัดโพไซทองนะรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะ ตื่นมาเช้านะคะก็ได้เวลานะเนื่องจากว่าตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้านะคะที่ไลฟ์นะ หิวแล้วนะคะหิวต้องขอประทานอภัยคือ เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังนะคะต้องแจ้งตรงนี้นะคะไม่งั้นไม่เสียมารยาทนะคะแกะขนมทานในไลฟ์ อันนี้แจ้งนะคะก็โปรดเข้าใจนะคะขอความเห็นใจแล้วอย่างนี้แล้วกันนะคะมันปวดท้องนะ หนูยังกินยาต่อเนื่อง2 เดือนนะในตอนนี้ได้ประมาณเดือนนิดๆนะคะก็ ถ้าเราไม่กินน่ะหมายถึงว่าน้ำย่อยมันออกไป กัดแผลในกระเพาะนะคะเราไม่หาอะไรรองท้องนะ ทันทีนะคะทันทีปวดกินยามาตั้งเดือนครึ่งแล้วนะพี่นะ หมอบอก3 เดือนนี้ถ้าไม่หายพี่ต้องไปส่องกล้องแล้วหนูก็คงจะต้องอย่างนั้นนะคะ อันนี้รายการแรกนะคะเมื่อกี้เป็นรายการแรกนะ เต่านะคะหลวงพ่อเงินรายการที่2นะคะ มัวแต่พูดเรื่องกระเพาะนะคะหาขนมปังชิ้นเล็กๆเคลือบกระเพาะนิดนึง นี่องค์ที่2นะคะรายการถัดมาเป็นองค์ที่3นะคะ บ้านนี้ชอบนะคะเต่านะเก็บพญาเต่า หลวงพ่อเงินใหญ่เลยนะคะนี่เก็บไว้ตั้งหลายองค์นะ ราคาแต่ละองค์ไม่เท่ากันนะคะพี่นะต้องแจ้งนิดนึงนะคะก็ใครสนใจรายการไหนก็ทักมาสอบถามนะ ต่อรองกันได้นะคะอันนี้รายการที่4นะคะวันนี้สวย รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะ พระนาคปกนะคะ วัดบรมนิวาสนะคะเป็นพระนาคปกพระบรมนิวาสนะ ราคาหลักร้อยนะคะรายการนี้ราคาเบาๆนะคะพี่นะหลักร้อยนะถ้าหนูจำไม่ผิดนะ รายการนี้นะคะเป็นพระสังกัจจายเจ้าคุณศรีนะหรือเจ้าคุณสนนะคะ นี่หน้าพระสวยๆวัดสุทัศน์นะคะรายการนี้ พระสังกัจจายนะคะแสดงถึงความ อุดมมั่งคั่งนะคะพี่นะโชคลาภนะคะ โอ้ด้านล่างนะมีรอยจานด้วยนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ รายการนี้ไม่ได้เลี่ยมกรอบนะคะที่เห็นนะเป็นตัวองค์พระนะคะพี่นะ เนื้อเมฆสิทธิ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มารายการถัดมานะคะนี่ราคาหลักร้อยนะคะเบาๆนะ หลวงพ่อโสธรนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี08นะคะ เขย่าแล้วมีเสียงนะคะมีเสียง รายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะหลวงปู่สุข หน้าพระลึกๆสวยๆดูง่ายแบบนี้เลยนะคะพี่นะ นี่ สวยงามนะคะรายการนี้นะดูผิวนะคะนี่ เหรียญหล่อโบราณจริงๆเลยนะคะนี่ ลักษณะการ ทำนะคะเราจะเห็นด้านข้างนะเป็นธรรมชาติมากๆนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะเลี่ยมกระเช้านะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อชินเช่นเดียวกันนะคะ พระนาคปกเนื้อชิน รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ โต๊ะกลางหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วนะคะ พี่นะกันเหงื่อกันน้ำมาเป็นอย่างดีนะคะ นี่นะคะ เนื้อหาสวยงามชัดเจนนะคะ ดูง่ายมากนะคะสำหรับรายการนี้แล้วดูองค์พระนะตรงบริเวณคอมีคราบความเก่านะคะพี่นะ นี่ด้านหน้านะคะ ก็มีคราบความเก่าอย่างที่น้องบอกนะคะ สวยงามนะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ให้ชมช่องทางการติดต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะคะ ใครชอบรายการไหนนะ แจ้ง EP มานิดนึงนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะคะ เมื่อวานนะ ไม่สบายจริงๆนะคะ ไม่สบายนะ อากาศมันวันนั้นหนูไปตากแดดนะคะ ไปตากแดดช่วงบ่าย ก็ เมื่อวานนี้มีลูกค้าโทรมานะคะ ตอนที่กินยานอนนะ ต้องขอประทานอภัย แต่เนื่องด้วยว่าลูกค้าโทรมาเป็นพระ EP เก่าๆทั้งนั้นเลยซึ่งปิดไปแล้วนะ รบกวนพี่ๆนะคะ ดู EP ให้น้องนิดนึงนะคะ ใครจะปิดพระนะ ดูด้านหน้านะคะ หนูเขียนไว้นะ หนูไม่ได้ทำสไลด์เป็นตัววิ่งนะ ก็แจ้ง EP มานิดนึงนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศก็ 0954678770 นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ